สวัสดีครับวันนี้เราจะมารีวิว เครื่อง บดสับอเนกประสงค์นะครับ ยี่ห้อ SKG นะครับ ก็เล่าให้ฟังก่อนนะครับก่อนหน้านี้ผมใช้ อยู่รุ่นหนึ่งก็ของ SKG เหมือนกันแต่ว่ามันเป็นรุ่นพลาสติกนะครับ แล้วก็ เครื่องก็หน้าตาประมาณนี้แหละแต่ว่าตรงนี้จะเป็นสีแดงแล้วก็โถเนี่ยจะเป็นพลาสติก แล้วพอปั่นเนี่ย ปั่นไปได้คือถ้าปั่นไม่ระวังเนี่ย เหมือนกับถ้าเกิดทุกอย่างไม่ตรงเราก็เราไปกดปั่นเนี่ย มันพลาดปุ๊บ ไอใบมีดมันจะ ไปโดนพลาสติกที่เป็นโถเนี่ยครับแล้วโถจะแตก นะครับก็เลย ตัวเครื่องยังใช้ได้อยู่มันเวลาปั่นออกมาก็ดีอยู่นะครับของก็ละเอียดดีแต่ว่าโถมันไม่ค่อยทน ก็คือถ้าเราพลาดไปเนี่ยคือจบเฮเลยเดี๋ยวผมไปหยิบมาให้ดู โอเค ผมก็ไปหยิบมาแล้วนะครับ
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวจะให้ดู
นี่ค่ะ
อันนี้เป็นตัวเก่า
ใช่ค่ะ
ที่ผมเคยใช้นะครับ
ใช่ค่ะ
ก็ราวๆอยู่ที่ประมาณราคาก็ไม่แพงประมาณ 200-300 นี่แหละ จำไม่ได้ละเนี่ยนะ
ใช่ค่ะ
ก็เวลาใช้ก็แบบนี้แล้วผมไป เหมือนใส่ไม่ตรงจังหวะหรือใส่ของเยอะเกินไปผมก็ไม่แน่ใจ เนี่ยตรงนี้มันโดนบาดไอ้มันโดนใบมีดข้างในแล้วมันแตก เวลาปั่นแล้วของข้างในก็หลุดออกมาหมดเลย
ใช่ค่ะ
นี่นะฮะแต่ถามว่าใช้ดีไหมก็ใช้ดีนะครับ แต่ตัวนี้เนี่ยเสียงจะค่อนข้างดังเดี๋ยวลองเปิดให้ดูนะ
ช่วยกัน อยู่
นี่นะฮะดังมากเลยนะครับ ก็ เนื่องจากโถมันแตกแล้ว แล้วถ้าสั่งซื้อโถเปล่าๆอันใหม่เนี่ยมันก็ประมาณ150มีค่าส่งอีกก็ แล้วมันก็เป็นแบบเดิมก็เลยคิดว่าเดี๋ยวมันก็คง พังอีกนะครับก็เลยไม่ซื้อโถ ไปซื้อเครื่องใหม่มาเลยนะครับเครื่องใหม่ก็อยู่ที่ ประมาณแพงขึ้นมาหน่อยประมาณ 400-500 นะครับ
ใช่ค่ะ
แต่ได้ทั้งเครื่องทั้งโถใหม่เลยนะครับเดี๋ยวเรามาเปิดกล่องดูกันเลยนะครับ ก็ดูรอบๆกันก่อน หั่นเนื้อหั่นผักแกะพริกกระเทียม แล่เนื้อปลา ได้ด้วยเหรอ น่าจะมั่วนะ ก็คือมันน่าจะไว้บดอาหารเฉยๆนะครับผมว่า ไม่เป็นไร แต่ที่ผมซื้อมานี่คือตั้งใจจะซื้อมาเพื่อ
ใช่
บดพริกกระเทียมอะไรพวกนี้นะครับ
ดู
เปิดกล่องกันมาอันนี้ก็จะมี ใบรับประกัน มีคู่มือนะครับ
อื
แล้วก็ มี เอกสารที่ทางร้านเขาส่งมา เป็นเงื่อนไขการคืนสินค้าการเปลี่ยนสินค้านะครับ โอเค
โอเค
เปิดกล่องมาก็จะเจอ กันกระแทกนะครับแล้วก็ อันนี้ ชิ้นแรกก็จะเป็นฝานะครับ ฝาเป็นพลาสติก แล้วก็มียาง ตรงนี้ กันซึม ให้ดูเทียบกับของเก่าแล้วกัน อันนี้ของเก่า กับของใหม่ ก็หน้าตาคล้ายๆกันแต่ของเก่าจะไม่มียางนะครับ
นี่ค่ะ แต่ของเก่าไม่มียางค่ะ
อันใหม่ก็จะดูแข็งแรงกว่านิดนึงนะครับ
เนี่ยอันใหม่นะนี่แข็งแรงนิดนึง
ชิ้นต่อมานะครับเป็น
ชิ้นต่อ
นี่ใบมีด
ใบมีด
ใบมีดจะเป็น4ใบพัดอย่างนี้นะครับแล้วก็
พัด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 
มี กันบาดเหมือนมีปอกให้ มาดูอันเก่า นี่อันเก่า
ไอ้อันเก่าอะคะ
คล้ายๆคล้ายๆเดิม
ใช่ค่ะ
แต่ไม่เหมือนเดิม ไม่รู้มันจะใช้ด้วยกันได้หรือเปล่านะ ต่อมาก็เป็นโถนะครับ โถก็เป็นสแตนเลส ก็ดูไม่ ได้บางนะครับแล้วก็ไม่ได้หนามาก ข้างล่างมียางกันลื่นด้วยนะครับ เทียบกับโถอันเก่า โถอันเก่าเป็นพลาสติกแบบนี้นะครับ ข้างล่างไม่มียางอะไรเลยนะครับ ความจุเท่ากัน ประมาณ2ลิตรนะครับเท่ากัน แล้วก็มาดูเครื่อง นี่เครื่องนะครับ นี่แบบนี้ เครื่องก็จะมี สองความแรงมีเบากับแรงนะครับ ตัวนี้เขาเคลมว่า เสียงค่อนข้างเบา นะครับ เทียบกับอันเก่า นี่นะครับ อันเก่ามีความเร็วระดับเดียว กดตรงนี้เวลาใช้งานระดับเดียวเลยนะครับ ดูก้นหน่อย ก้นอันเก่า ก็คล้ายๆกันเหมือนจะใช้ด้วยกันได้นะเนี่ย เดี๋ยวเราลองเดี๋ยวเรามาประกอบเพื่อใช้งานกันดูนะครับเบื้องต้นเราก็ถอดปลอกนี้ออกก่อน อันนี้ต้องระวังมากๆนะครับเวลาล้างเนี่ยมันค่อนข้างคมมากเลยนะ ผมเคยโดนบาดมาแล้วนะครับกับอันเก่าเนี่ย เผลอไม่ระวังก็โดนบาดเลยนะครับ ก็ใส่ไปให้ลงล็อกก็ลองหมุนดูนะครับ แล้วก็ปิดฝา ก็ให้ลงล็อกเหมือนกันนะครับ มันจะพอดีบิดไปบิดมาไม่ได้อย่างนี้นะครับแล้วก็ เอาเครื่องมาลง ก็ให้ลงล็อกเหมือนกัน มันจะมีล็อกของมันนะครับ เดี๋ยวเราลองเสียบปลั๊กดูนะครับ ก็เราลองเสียบปลั๊กเพื่อใช้งานดูนะครับ นี่แบบเบา นี่แบบแรง ก็ จากที่ดูนี่ก็คือเสียงมันจะเบากว่าอันเก่ามากเลยนะครับ เดี๋ยวจะลองเทียบกับอันเก่าให้ดูนะครับ โอ้ย นี่ครับ ดังมากนะครับดูอันนี้ นี่ความดังต่างกันมากเลยนะครับ เดี๋ยวเราลอง ผมจะลองดูอันนี้ เสี่ยงเหมือนกันนะแต่ลองดูก่อนเลยว่าจะใช้เครื่องอันเดียวกันได้หรือเปล่า ถ้ามันใส่ได้ก็แปลว่าใช้ได้นะครับ ชึบ ได้ไหม เฮ้ยได้เหมือนกัน นี่ไง ได้เหมือนกันเลย โอเคแล้วก็ ถ้าใช้ได้เดี๋ยวเราก็เก็บ อันเก่าไว้เป็นสแปร์ ไว้สำรองนะครับแล้วก็ใช้อันใหม่ก่อน ทีนี้เดี๋ยวผมจะลอง ปั่นให้ดูนะครับเป็นกระเทียมเดี๋ยวต้องใช้พอดี เดี๋ยวไปเอากระเทียมก่อน กระเทียม อันนี้ผมปอกเปลือกเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราลองปั่นดู ก็คือที่ผมจะใช้เนี่ยจะเป็น เหมือนกับเราหั่นหยาบๆนะครับผมไม่ได้ใช้มาปั่นละเอียดคือหั่นหยาบๆเดี๋ยวลองดูนะครับ เวลาใช้งานพวกนี้ผมแนะนำว่าให้ เดี๋ยวเราไปล้างก่อนลืมไปเลย โอเคเดี๋ยว โอเคเราก็ไปล้างมาเรียบร้อยนะครับนี่ ก็ใส่ไปเลย จากที่ผมเคยใช้ไอ้เครื่องเก่าเนี่ยมันปั่นทีละน้อยจะดีกว่านะครับ ไม่ควรใส่จนเต็มแล้วปั่นนะ อันเก่าแต่อันนี้ยังไม่แน่ใจว่าจะได้ขนาดไหน เดี๋ยวผมลองดู ลองแบบเบาๆก่อนนะ ดูซิแอบดูหน่อย นี่แหละผมได้ที่ต้องการนะคือแป๊บเดียวเองนะครับแล้วก็เสียงเบามากด้วย โอเคก็ค่อนข้าง ใช้ได้เลยนะครับเวลาปั่นก็ใช้เวลาไม่นานแต่ก็ได้ กระเทียมแบบที่ต้องการแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาลอง แบบเยอะหน่อยดีกว่านะลองดูแบบเยอะหน่อย เดี๋ยวสักครู่นะครับ โอเคเดี๋ยวเราถ่ายออกก่อน นะครับ วิธีการเอาของออกก็ประมาณนี้นะครับเอาใบมีดออกมาก่อนนะครับ แล้วก็เท ถ้าเราจะปั่นต่อก็ไม่จำเป็นต้องเทออกจนหมดนะฮะคือเทไม่ต้องเกลี้ยงมากก็ได้เอาออกให้หมดแต่ว่าไม่ต้องเกลี้ยงนะครับ ก็คือให้เหลือคราบ ไว้ก็คงไม่มีปัญหาอะไรมาก เหลือเศษๆเอาไว้นะครับ โอเค ก็ใส่ใบมีดเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวเราอันนี้ไว้ก่อน คราวนี้เราจะลอง ใส่ในปริมาณที่เยอะขึ้นนะครับ เครื่องเก่าเนี่ยมันจะใช้ได้แค่ประมาณถ้วยเดียว เยอะกว่านั้นก็ลำบากแล้วเพราะข้างล่างข้างบนมันจะไม่แตกพร้อมกันแล้วทีนี้พอปั่นให้แตกหมดเนี่ยข้างล่างมันจะเละเลยแล้วข้างบนก็จะยังไม่แตกนะครับ ทีนี้เราลองอันนี้ใช้ประมาณ2ถ้วยครึ่งนะครับ เกือบเต็มเอาง่ายๆเถอะ เรามาลองดู ว่าจะไหวไหม ถ้าเกิดมันปั่นเยอะได้ก็จะทุ่นเวลาเราไปเยอะนะครับ โอเค ดูอ่ะ เฮ้ยได้แล้วอ่ะ นี่นะครับ ถือว่าได้เลยนะครับ แต่ยังมีชิ้นใหญ่ๆอยู่บ้างเดี๋ยวเราลองอีกสักทีหนึ่ง ก็น่าจะไม่มีปัญหาอะไร เราคนด้วยเบอร์เล็กกัน เราเบอร์ใหญ่ทีหนึ่ง โอเคพอแล้วนะครับ นี่นะครับโอ้โหดูดิเละเลย แป๊บเดียวแต่ถือใช้ได้ยังไม่ถึงกับเละมาก นี่นะครับละเอียดเลยนะครับ ก็ถ้าอยากให้มันละเอียดก็ปั่นนานหน่อย แต่ตัวนี้คือใช้ใส่เยอะๆก็ได้นะครับถือว่าดีกว่าตัวแรกตัวเก่า ใช้ได้เลยแล้วเสียงก็เบาด้วย ตัวเก่าในเวลาใช้เราต้องกดเครื่องเอาไว้ ไม่งั้นมันจะดิ้น ดิ้นไปไหนมาไหนไม่รู้ แต่ตัวนี้มันมียางไงมันก็จะอยู่กับที่นะครับแล้วก็เสียงเบาด้วย โอเค วันนี้เราก็ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับก็เพื่อนๆถ้ามีคำถามสงสัยเนี่ยหรือให้เราลองปั่นอะไรดูก็สามารถทิ้งไว้ที่ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับแล้วก็ ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ด้วยครับขอบคุณครับ